ก็เหมือนเจเหมือนได้รู้นี่เป็นบอส เฮ้ย เขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาเป็นตัวอะไร อุ้ย เจอแล้ว อ่ะ เราเข้ามาที่นี่กัน มา ว้าว ใครเนี่ย แต่มันอ่านว่าหนู มันอ่านว่าหนู มันไม่ใช่หมู มันคือหนู เอาแล้ว ทีโพส ทีโพส โน้ตนี้อ่านว่า เราต้องทำความสะอาด ทำความสะอาดที่นี่ เป็นความ ขอบอย่าง Lock up the school the zoo เจนไปล็อกเลย ล็อก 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 จะทำไหม อะไรวะน่ะ ฟลอปป้า เสียงอะไร เสียงอะไรไม่ทราบ เสียงอะไร แกคือใคร มานี่ทำไม แกต้องการอะไร ตัวอย่างนี้ ฟลอปป้าเวอร์ชันบิ๊ก <laughs> น่ารัก ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใคร อุ้ย ทำไมหน้าตาคนเป็นแบบนั้นเนี่ย อ๋อ เพื่อนเรา วันนี้อีจอน แกมาช่วยพวกเราเหรอ อ๋อ มาให้อาหารสัตว์ ขอให้อาหารฟลอปป้า เธอไปให้ตัวอื่น ห้ามให้ฟลอปป้าเขา ฟลอปป้า อุ้ย น่ารัก เฮ้ย ทำไม อะไรอะ เบลอว่า ไม่ใช่ ในเนื้อนั้นมันมีอะไรก็ไม่รู้ โคเวอร์เกอร์ เอาไหม หยิบเนี่ย นี่ หยิบละ รอดีมีแฟนหรือยัง เขามีเหรอ ว้าย ว้าย เหี้ย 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 ออกไป ออกไป เหี้ยใคร เหี้ยใคร อีจอน ทำไม โอ้ย ดูกล้อง จอน Oh shit. Oh shit. Oh shit. จอน จอนไปกับฉันสิ อะไรอ่ะ นี่มันนกตุย ว้าย คุณคือใคร คุณเข้ามาที่นี่ได้ไง
Calm down, I'm a cop.
อ๋อ โอเค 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 โอเค
I just came to let you know that I have received many reports of a large butcher man nearby here. People don't know if it's real. Some believe it's a spirit. But everyone says it was saying things about the zoo. I'll stick around to make sure nothing happens to any of you, all right?
Thank you. เฮ้ย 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 เสียงอะไร
Calm down, man. You call the owner of this zoo. In the meantime, I'll call for backup and lock the door.
เออ ตำรวจออกไปเช็คดูให้ แล้วเราต้องแบบ ใครอะ โอ้ cop, is everything okay? We need to get out of here right now. อุ๊ย อะไรเนี่ย ว้าย หนีเฟรม หนี หนี หนีไหน อุ๊ย เฟรมจะตุย เย้